สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว จะลงตรงนี้นะครับ
เอาลูกสองคิวป่ะ ได้สอง นี่ละวะ
ลงตรงกลางเลย ลงเลยลงอีกลงอีก ขยับไปอีกขยับไปอีก ไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้าอีก ขยับไปข้างหน้าอีก อ๋อลงตรงนี้แหละ
เลื่อนรถมาว่าเกี่ยวผ้า เอาเลย
ก็พอดีดันตัวนี้ไปใส่ตัวนี้เนาะ แล้วไป แล้วก็ไปใส่ข้างหน้าตัวตัวโน้น
ครับรถเยียบยัดอันบ้านเยียบ ครับไปจ่ายข้าวมันทิ้งเปล่านะ
มันจะได้ไม่เป็นตม เดี๋ยวพ่อสดิ้ง ยังไม่เอารถมา
เออไปพุ่นเลยแบบนี้ เอาผ้าอยู่พุ่นละ
ไปใส่มอง ดูอันอันนี้จะน้อยนะ เอาเอา รถมาถมแล้วก็มันยังพัดเดียวกับดินอันนี้เนาะ
เขี่ยออกเขา ตีนั่นก่อน ผ่านไปได้ก่อน
วันนี้น้ำเขาก็ขุดลงพุ้นเอาวันนี้
อืม
ไม่ได้เสียงโจกไว้ โจกมาสะๆจังน้อย
หักพอดีเลยเนาะตา
อืม
อืม
ตรงนี้มันลดลิไปใส่ไม่ได้เลย โอ้แน่นแท้ ใช้เท้ากวาดเอาก่อนครับ รอรถพ่อน้องมา
พอแต่ ให้รถ ผ่านได้ก่อน นี่ขนาด ฝนอย่าตกเป็นอาทิตย์แล้วเนาะตา
อืม
ถ้าฝนตกคือตอนนั้นแล้วโอ้ แห้งเละกว่านี้
โม่ใส่ลิลิหลุมต้องจะต่ำฮอดต้นยาง
อืม ตกมาไล่แทบบ่ได้เลยมาไล่มาสวน ผู้หญิงนี่เข้ามาบ่ได้เลยขับรถบกแข็ง
เออ
เดี๋ยว ผู้ชาย ไว้สักกัน นั่นในมันเละกว่านี้
รถรถไถส้มนะพอดิ้งเอามือเลยเนาะ
อายุพุ่นรถไถอยู่พุ่น
จอด จอดอยู่พุ่นบ่
อืมเวลาออกมายังเปียก้
โอ
แต่ว่ารถใหญ่เมื่อที่เหยียบให้
อืม
รถใหญ่ ออกได้
รถดำรถดำมันจะเหยียบหญ้าเนาะเฮินหญ้าเนาะ นี่พ่อแบมก็ ทำเป็นแมคโครน้อยไว้ก่อนนะครับ ขอให้รถเดินได้
เล่นผ้าได้อยู่มั้ย เวลารถมาเขาก็ลาก
อืม โง่เจ้านะเอาขึ้นไปไว้ที่สวนบ่ตะโคกบ่
อืมตะโคกเดี๋ยวนี้ ดี
ข้างใน
ดีที่บ่ได้
โคกปัญญาเพกนั้นเจ้าไม่เอาขึ้นไปกินบ่
สาย
เทิงหัวให้เจ้าละ
พุ่นล่ะถึงถึงที่หวะ
เออ
ขึ้นไปเบิดน้ำบ่อมาตูมหัว
โอ้ โอ้สบายสะ
จนทำผักจนล่ามไปหดพุ่น
อืม
แล้วฝนตกหึม เดี๋ยวนี้
แล้วแล้วไม่ไม่ได้โหไว้บ่ออมไว้บ่
เห็ดแต่ทางใต้นะ ยังบ่ทันตีกรอบทางเทิง
ทางใต้เป็นหน้าผาได้หรอ
ทางทางใต้สวนนี่
อืม
แต่ว่าข้างนี้นะ ข้างข้างทางนี้ ค่อยตีกรอบถึงบัญชีถึงไอ้
อืม
หน้าผาละ
โอ้ยไปเห็น
ยังบ่ข้างนั้น
ไปเห็นหญ้าเพกกันโอ้ตาเอางูมาเลี้ยงแท้ว่าพ่อแบบแม่ขึ้นมาพี่บ่วะ
ขึ้นไปพุ่นเลย
คักกันแล้วขึ้นไปหานะ
ฝนตก บ่เห็นอันนั้น บ่เห็นตั้งเจ็ดมือแล้ว ตีนมันเปื่อย
ฝนตกก็เอ็ด หาหญ้ามุงเฮ้ยมันเอา
เวลามันขึ้นภูนะ
อืม
ตีนมันเปื่อยแบบนี้ก็เลยได้เอามารักษาก่อน
โอ้
เริ่มดีละ เพราะว่าฝนอย่าตกนะ
หอยใต้ก็เอามาเอาเอามาไว้หน้าได้
เริ่มดีแล้ว ฮะ
หอยใต้ก็เอาโง่มาไว้หน้า
อืม
อะไรโหอยู่ไอ้เคาะอยู่เหรอ
เห็ดคอกมันสบายกว่าเดี๋ยว
อืมไอ้เคาะ
แต่พี่หามีคอกแล้วแต่พี่
อืม
เห็ดสองม่องหน้าตาแบบ มองนี่เลี้ยงเดือนนึงแล้วง่ายมามองนี่เดือนนึงแล้วหญ้ามันสิขึ้นมา
อืม พอดีพอดีหญ้าโป้งเนาะ
อืมมันสิหมุนเวียนเลย
แม่นแม่น
หมุนเวียนเลย ถ้าเขาเลี้ยงตลอดนี้ ที่มันสิบ่ได้ผักนะ ที่มันบ่ได้ผักนี่มันหญ้ามันสิอันนั้น
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หญ้ามันสิเบิด